I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่สื่อชื่อดังเชื่อนะครับว่าแอนดี้โรเบอร์สันมีโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดเพราะเป็นทีมที่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวนะครับเพิ่มเติมในดีลการย้ายทีมของแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายพลังม้าของลิเวอร์พูลหลังจากที่เมื่อวานนี้ ออกมาเป็นข่าวดังไปทั่วโลกออนไลน์ว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจตัวของแอนดี้โรเบอร์สันและอยากได้ตัวแบ็กซ้ายสายบวกชาวสกอตแลนด์รายนี้เข้าสู่ถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลในช่วงตลาดสมัยนี้เพื่อทดแทนในตำแหน่งของฟลองส์เมนดี้ที่กำลังจะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดสมัยนี้เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนมากจนเกินไปและไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้มากเท่าไหร่นัก โดยรายงานนี้มาจาก บี บี ซี Sport เลยนะครับสื่อที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าความต้องการของแอนดี้โรเบอร์สันของทางสโมสรเรอัลมาดริดนั่นถือได้ว่ากำลังมีความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนนะครับทางสโมสรเรอัลมาดริดนั้นต้องการที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและทางเรอัลมาดริดนั้นก็เชื่อมั่นว่าทีมของพวกเขานั้นจะสามารถคว้าตัวแอนดี้โรเบอร์สันเข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอนโดยทางเรอัลมาดริดมองว่าการที่ทีมของพวกเขานั้นเป็นทีมที่มีลุ้นทุกแชมป์ในทุกๆฤดูกาลโดยเฉพาะในการลุ้นคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งนั่นถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของนักเตะทุกคนแน่นอนก็ว่าแม้นักเตะอย่างแอนดี้โรเบอร์สันนั้นก็น่าจะมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นมาไม่มากก็น้อยโดยแอนดี้โรเบอร์สันนะครับย้ายจากฮัลซิตี้ด้วยค่าตัวเพียงแค่สิบล้านปอนด์เท่านั้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะดาวเด่นของลิเวอร์พูลได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วรวมถึงการที่ถูกยกย่องให้เป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกในช่วงที่ผ่านมาทำให้ค่าตัวในการย้ายทีมของเขานั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยณตอนนี้เชื่อได้ว่าค่าตัวในการย้ายทีมของแอนดี้โรเบอร์สันนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็ถือได้ว่าลิเวอร์พูลจะได้กำไรมหาศาลจากการขายแอนดี้โรเบอร์สันออกจากทีมในครั้งนี้สูงถึง สามสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งนั่นถือได้ว่าเป็นการทำการตลาดที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลโดยณตอนนี้ยังไม่มีข่าวหลุดลอดออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับข่าวนี้เพราะยังไม่มีข้อเสนออะไรเลยที่ยื่นเข้ามาทางสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างใดแต่ถึงนั้นต่อให้มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอก็ตามทีเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลก็จะปฏิเสธขายแอนดี้โรเบอร์สันออกจากทีมอย่างแน่นอนเพราะถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในยุคนี้แต่ถึงนั้นทาง บี บี ซี Sport เขามองว่าด้วยการที่เป็นสโมสรเรอัลมาดริดได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาที่แอนดี้โรเบอร์สันแบบตรงๆแล้วก็เชื่อได้ว่ากัปตันทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้อาจจะต้องหวั่นไหวอย่างแน่นอนเพราะโอกาสแบบนี้ก็ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆนะครับ และสำหรับใครที่จะถามว่าแล้วตกลงสุดท้ายแล้วแอนดี้โรเบอร์สันจะย้ายทีมหรือไม่นั้นซึ่งทางแอดมินก็มองว่าโอกาสในลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและตัวของแอนดี้โรเบอร์สันนั้นก็ยังคงเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เจมี่ คาร์ราเกอร์แนะนำให้ลิเวอร์พูลไปคว้าตัวนาธานเอเก้มาจากแมนซิตี้มาร่วมทีมจะเป็นการดีที่สุด เจมี่ คาร์ราเกอร์กองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลได้ออกมายกให้นาธานเอเก้ประกันหลังจากแมนซิตี้นั่นจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะมองว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่จำเป็นจะต้องเสริมทัพด้วยนักเตะจากลีกอื่นๆเข้าสู่ทีมและต้องรอให้นักเตะปรับตัวให้เข้ากับทีมให้ได้เสียก่อนเพราะมองว่ามันอาจจะไม่ทันการดังนั้นหากลิเวอร์พูลมองไปที่การซื้อตัวนักเตะที่อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันแล้วแล้วก็จะสามารถก้าวข้ามระยะเวลาการปรับตัวของนักเตะเหล่านั้นไปได้และลิเวอร์พูลจะได้นักเตะที่พร้อมใช้งานในทันทีนะครับโดยทางเจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทางด้านของ The Anfield Wrap หลังจากที่ถูกตั้งคำถามว่าถ้าหากตัวของคนนั้น เลือกคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลแล้วก็คุณจะเลือกนักเตะคนไหนซึ่งทางเจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ตอบกลับไปว่าถ้าหากเป็นตัวเขาตัวเขานั้นจะเลือกนะฮะกองหลังดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์อย่างนาธานอาเก้ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีกับเวอร์กิล ฟานไดค์และน่าจะลงเล่นร่วมกันได้อย่างรู้ใจแถมนาธานอาเก้นะครับยังเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายดังนั้นเขาจึงจะเข้ามาช่วยในตำแหน่งที่ฟานไดค์ไม่ถนัดได้เป็นอย่างดีเพราะที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลนั่นใช้งานทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้และโจเอลมาติปซึ่งเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวาให้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดพูดก็พูดนะครับผมอยากจะเรียกร้องไปยังสโมสรลิเวอร์พูลเลยว่าให้หันไปคว้าตัวนาธานอาเก้มาจากแมนเชสเตอร์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยมันอาจจะดูแปลกๆเล็กน้อยนะครับที่ทีมที่เป็นคู่แข่งกันจะมีการซื้อขายนักเตะให้กันแต่เรื่องแบบนี้ถ้าไม่ลองก็คงไม่มีใครรู้ตอนนี้นาธานอาเก้มีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วแน่นอนว่าเขาสามารถยืนระยะเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้อีก สองถึงสาม ปีได้แบบสบายๆและเมื่อเวอร์กิล ฟานไดค์ลาทีมไปตัวของเขานั้นก็จะสามารถยืนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ได้อีกด้วยหรือไม่ก็อาจจะเป็นกองหลังรายใหม่ๆที่น่าจะมีการย้ายเข้าสู่ทีมในอนาคต ผมไม่รู้หรอกว่าแมนเชสเตอร์จะยอมขายนาธานอาเก้ออกจากทีมหรือไม่แต่ผมก็มองว่าค่าตัวในการย้ายทีมของนาธานอาเก้นั้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาค่าตัวที่ไม่แพงอะไรเลยและประกอบกับการที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองหาการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมเพราะกำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวโจเอลมาติปและแนทฟิลิป ออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ดังนั้นตัวของเขานั่นจึงขอเป็นอีกหนึ่งเสียงแนะนำให้ลิเวอร์พูลพิจารณาคว้าตัวนาธานอาเก้เข้าสู่ทีมเพราะเชื่อได้ว่ากองหลังรายนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ ลิเวอร์พูลเล็งเสริมทัพโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับให้เป็นนักเตะแผน บี แทนที่ของเมสันเมาท์ สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวล่าสุดว่าทีมของพวกเขานั้นได้เริ่มต้นการติดต่อไปยังเอเย่นต์ส่วนตัวของโมฮัมเหม็ดคูดุสเพื่อขอซื้อตัวนักเตะภายใต้การดูแลของเขานั้นเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าเมสันเมาท์นักเตะที่ทีมหงแดงหมายมั่นปั้นมือมาเป็นเวลานานนั้นอาจจะไม่ได้ตัวเข้าสู่ทีมตามที่ตั้งใจเอาไว้นั่นเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของเมสันเมาท์กำลังมองหาโอกาสการย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากฟุตบอลทรานเฟอร์ก็ได้ออกมารายงานข่าวที่น่าสนใจว่าโมฮัมเหม็ด คูดุสนั้นได้กลายเป็นนักเตะที่เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพรายใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีคำยืนยันที่ชัดเจนนะครับว่าลิเวอร์พูลได้เฝ้าติดตามกองกลางจากสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรายนี้มาได้สักพักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ติดต่อเข้าไปแบบจริงจังเพราะมองว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในแผน บี เท่านั้นนะครับและนักเตะแผน เอ ที่ทางลิเวอร์พูลได้ยกให้อยากได้ตัวมากที่สุดนั่นก็คือเมสันเมาท์แต่จากการที่ข่าวออกมาว่าเมสันเมาท์นั้นอยากไปค้าแข่งกับสโมสรที่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั่นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ทางเมสันเมาท์นั้นต้องการดังนั้นจึงทำให้ณตอนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองหาเป้าหมายเลือกอื่นในตำแหน่งถัดไปซึ่งนั่นก็ทำให้ชื่อของโมฮัมเหม็ด คูดุสถูกยกขึ้นมาพูดถึงกันในทันที ทางด้านเดวิสออสตินนะครับสายข่าววงในทางด้านการย้ายทีมชื่อดังจาก The Atlantic สื่อที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวนี้ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับโดยกล่าวว่าการที่ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังจะเสียทั้งเจมส์มิลเนอร์อเล็กออกเล็กเชมแลนนาบีกาตาออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีพื้นที่ว่างในตำแหน่งกองกลางทั้งสามคนเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลมีความจำเป็นที่ต้องเสริมทัพด้วยผู้เล่นรายใหม่เพื่อที่เข้ามาอุดช่องโหว่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และตัวของโมฮัมเหม็ด คูดุสก็ถือเป็นกองกลางที่มีคุณภาพสูงและมีราคาไม่แพงแถมเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นฉะนั้นก็ทำให้นักเตะรายนี้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานและก็ดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางสโมสรอาแจ็กซ์นั้นได้ตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้เอาไว้เพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีโอกาสที่จะได้นักเตะฝีเท้าดีและมีราคาถูกเข้าสู่ทีมนะครับ เพื่อกลับไปมีลุ้นแชมป์คาราจี้ลิเวอร์พูลเสริมผู้เล่นเกมรับในช่วงซัมเมอร์นี้ ดึงแนวรับคนเก่งๆมาร่วมทีมจิมมี่ คาร์ราเกอร์ระบุลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องดึงแนวรับเก่งๆเข้ามาร่วมทีมให้ได้แม้ส่วนตัวแล้วก็อยากให้ทีมได้ทั้งตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับเมสันเมาท์ด้วยก็ตามจิมมี่ คาร์ราเกอร์อดีตยอดกองหลังของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับแสดงความคิดเห็นในช่วงซัมเมอร์นี้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าจำเป็นจะต้องดึงผู้เล่นแนวรับเข้ามาร่วมทัพให้ได้ ซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลมีผลงานโดยรวมที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักหากเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนๆจนทำให้มีการประเมินกันว่าพวกเขาต้องเสริมทัพครั้งใหญ่ซึ่งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาประเด็นมันตกไปอยู่ที่เมสันเมาท์กองกลางของเชลซีและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน จิมมี่ คาร์ราเกอร์เปิดเผยว่าถ้าเกิดเราได้ทั้งแม็กอลิสเตอร์และเมสันเมาท์เข้ามาร่วมทีมแล้วก็ผมก็จะดีใจมากๆแต่ผมก็อยากให้เราซื้อกองกลางตัวรับเข้ามาเพิ่มอีกด้วยเพราะทั้งเมสันเมาท์และแม็กอลิสเตอร์ออกแนวเป็นกองกลางที่เน้นเกมรุกมากกว่าผมไม่คิดว่าการบุกขึ้นไปข้างหน้าเป็นปัญหาของเราปัญหาของเราอยู่ที่เกมรับถ้าเกิดเราอยากกลับไปอยู่ในจุดที่เคยเป็นซึ่งนั่นก็คือการขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสูสีและมีลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆแล้วก็เราก็ต้องจัดการกับเกมรับของเราให้ได้นั่นเป็นปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดของเราในฤดูกาลนี้ เพื่อนซี้ทั้งนั้นซาลาห์โพสต์ลาสี่แข้งสุดซึ้งของลิเวอร์พูลโชคดีนะเพื่อนโมเมซาลาห์นะครับดาวเตะของลิเวอร์พูลโพสต์ข้อความอำลาสี่เพื่อนร่วมทีมแบบสุดซึ้งโดยบอกว่าเขาหวังจะมีโอกาสได้โคจรมาเจอกันในภายภาคหน้า โมเมซาลาห์นะครับปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลยอดสโมสรในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ กล่าวคำอำลาแก่โรเบโต เฟอร์มิโน เจมส์มิลเนอร์ อเล็กซ์ อ็อกเล็กเชมเบอร์เลน และนาบีเกตาสี่เพื่อนร่วมทีมของหงส์แดงซาลาห์และสี่แข้งในเบื้องต้นร่วมงานด้วยกันมาหลายฤดูกาลและช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ทั้งสี่คนนั้นก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นนี้แล้ว โดยดาวเตะทีมชาติอียิปต์โพสต์ผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่าหนึ่งในสิ่งที่สวยงามที่สุดของฟุตบอลก็คือเราได้เจอกันกับคนที่ยอดเยี่ยมและได้ร่วมแบ่งปันในช่วงเวลาต่างๆกับพวกเขาผมจะคิดถึงบ๊อบบี้มิลลี่ออกเล็กและนาบีรวมถึงหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง แมนยูเปิดศึกลิเวอร์พูลอาร์เซนอลบอลปรับราคาทีมใหม่เมสันเมาท์บอลปรับราคาทีมใหม่ร้านภูเมืองผู้ดีอัปเดตราคาต้นสกัดใหม่ของเมสันเมาท์แล้วมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์พร้อมยื่นข้อเสนอกับเชลซีเพื่อปัดหน้าลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงินถึง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อยื่นซื้อเมสันเมาท์กองกลางของเชลซีแข่งกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันโดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแต่ยังคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันไม่ลงตัวทำให้มีหลายทีมจับตาสถานการณ์โดยล่าสุดเดลิเมลรายงานมาว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูวางเมสันเมาท์เป็นเป้าหมายในการเสริมทัพลำดับแรกๆขณะที่เบทสามหกห้าบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษก็ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับที่จะได้ตัวเมสันเมาท์ไปร่วมทัพโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่เจ็ดต่อสี่แทงสี่จ่ายเจ็ดไม่รวมทุนส่วนแมนเชสเตอร์รั้งเต็งสองร่วมกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลราคาอยู่ที่สามต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสามไม่รวมทุน เท่ากับอัตราต่อรองที่จะอยู่กับทีมเชลซีต่อไปอีกด้วย เรามาดูอัตราต่อรองต้นสกัดใหม่ของเมสันเมาท์ในฤดูกาลหน้าจากเบทสามหกห้าบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับ เต็งหนึ่งลิเวอร์พูลเจ็ดต่อสี่เต็งสองมีสามทีมนะครับแมนยูอาร์เซนอลและเชลซีราคาเท่ากันอยู่สามต่อหนึ่งเต็งห้าไบเยิร์นมิวนิกสิบสองต่อหนึ่งเต็งหกแมนเชสเตอร์ซิตี้สามสิบสามต่อหนึ่งเต็งเจ็ดมีสองทีมเปแอสเชและยูเวนตุสราคาเท่ากันอยู่ที่สี่สิบต่อหนึ่งนะครับ ชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปเป็นพิเศษผมชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากเขาเป็นคนแบบที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นและทีมของเขาได้เสมอเขาสามารถกลับมาจากสถานการณ์ใดก็ได้ที่เราไม่คาดคิดสำหรับผมแล้วเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยทีเดียวและผมอยากจะไปร่วมงานกับเขาสักวันหนึ่งนี่คือคำพูดของโดมินิก โซบอสไลนะครับกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีจากอาบาริซิกได้พูดถึงเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมที่เขาชื่นชอบมากที่สุดนะครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าจัดมาให้ไวครับคนนี้อายุน้อยนะครับใช้ระยะเวลาถ้าอยู่ในมือเจอร์เก้นคล็อปรับรองว่าดังแน่นอนนะครับโดยตอนนี้นะครับโซบอสไลก็ยังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลของพวกเราด้วยนะฮะหลังจากที่หงแดงนะครับถอยห่างจากการคว้าตัวเมสันเมาท์จากเชลซีและมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเป็นเป้าหมายแรกของลิเวอร์พูลณเวลานี้อยู่ด้วยนะครับแล้วแฟนๆนะครับชื่นชอบหรือเปล่านะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับซึ่งเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางนะฮะในวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมนะฮะก็คือค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์นะครับตอนนี้อยู่กับสโมสรเรดบูลซัลซ์บวกนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักเตะสไตล์กองกลางบูล้างผ่านนะครับวิ่งไล่ pressing ไม่มีหมดนะครับแล้วก็เล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับตำแหน่งกองกลางนะครับตั้งตัวรุกตัวรับแต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเล่นเกมรับนั่นเองนะฮะ คัมแบ็กพรีเมียร์ลีก สองสโมสรดังเมืองผู้ดีเล็งสอยดิวอกโอลิกี้แฟนหงว่ายังไงดิวอกโอลิกี้นะครับหัวหอกดาวดับของเอซีมิลานมีแววกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคัมแบ็กอีกครั้งนะครับเพราะล่าสุดนั้นมีข่าวว่าสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพซึ่งก็รวมถึงยักษ์ใหญ่จากแดนไกลงวงตุรกีด้วยนะครับ สองสโมสรที่ว่าก็คือแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสองสโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างก็กำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเทพดิวอกโอลิกี้กองหน้าชาวเบลเยียมของเอซีมิลานมาร่วมทีมในช่วงสมัยนี้ตามการรายงานจากตุ๊ตสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำในแดนมักกะโรนีเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยดิวอกโอลิกี้นะครับที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังโดยในการนี้เจ้าตัวเพิ่งทำไปเพียงแค่สองประตูจากการลงเล่นกับเอซีมิลานทุกรายการ สามสิบห้า นัดนะครับ จากผลงานน้ำเยี่ยดังกล่าวนะครับทำให้ทีมรอสโซเนรี่นะครับพร้อมที่จะขายดิวอกโอลิกี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยโดยทางด้านตุ๊ตสปอร์ตระบุว่าวิลล่ากับเวสต์แฮมเป็นสองสโมสรที่สนใจดึงตัวหัวหอกในวัย ยี่สิบแปด ปีกลับคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งขณะที่กาโจเดเบกาโตอีกหนึ่งสื่อชื่อดังในอิตาลีนะครับรายงานมาว่าเฟเนร์บาเช่สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งตุรกีก็มีความสนใจที่จะดึงตัวดิวอกโอลิกี้มาเสริมแนวรุกเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห เทพดิวอกโอลิกี้อาจจะคัมแบ็กกลับพรีเมียร์ลีก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I need that story I used to hear to run on into and disappear.